ไทเก๊กประยุกต์เพื่อสุขภาพ ท่าที่ 1 ท่าปรับลมปราณ ยืนอย่างธรรมชาติ แยกเท้าออกให้เท่ากับหัวไหล่ ตามองไปข้างหน้า แขนสองข้างปล่อยตามธรรมชาติ จากนั้นย่อเข่าลงเล็กน้อย ยกแขนขึ้น ให้ปลายมือเสมอกับหัวไหล่ ค้างไว้ นับ 1 ถึง 8 จากนั้นยืดตัวขึ้น พร้อมปล่อยแขนลงแนบลำตัว ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าอุ้มบอล ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย และย่อเข่าลงเล็กน้อย พร้อมวาดมือเป็นวงกลม เหมือนอุ้มลูกบอล มือขวาอยู่บน มือซ้ายอยู่ล่าง ค้างไว้ นับ 1 ถึง 8 จากนั้นก้าวเท้าขวาไปด้านข้าง ลากเท้าซ้ายมาชิด พร้อมวาดมือ สลับมือซ้ายอยู่บน มือขวาอยู่ล่าง ค้างไว้ นับ 1 ถึง 8 ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่ายืนหยับดัดแขน ก้าวขาซ้ายไปข้างหน้า พร้อมผลักแขนซ้ายไปข้างหน้า ให้อยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่ ค้างไว้ นับ 1-8 จากนั้นลากขาซ้ายเข้ามา ก้าวขาขวาและผลักมือขวาไปด้านหน้า ค้างไว้นับ 1-8 ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าดันกำแพง ก้าวขาซ้ายไปด้านข้าง ทิ้งน้ำหนักตัวที่ขาซ้าย พร้อมทำท่าผลักมือเหมือนดันกำแพง ค้างไว้นับ 1-8 จากนั้นสลับข้างโดยลากขาซ้ายเข้ามาชิด แล้วก้าวขาขวาออกไปทางด้านข้าง พร้อมผลักมือทำท่าเหมือนดันกำแพง ค้างไว้ นับ 1-8 ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่าไหว้พระอาทิตย์ ยืนตรง แยกขาออกเล็กน้อย วาดมือเป็นวงกลม แล้วใช้มือทั้งสองข้างพนมเหนือศีรษะ ค้างไว้ นับ 1 ถึง 8 จากนั้น ค่อยๆวาดแขนลงมาแนบลำตัว ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 6 ท่ายืดอกขยายทรวง กางแขนให้อยู่ระดับหัวไหล่ จากนั้นหุบแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้า พร้อมย่อเข่าลงเล็กน้อย ค้างไว้ นับ 1 ถึง 8 ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 7 ท่าส่องกระจก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง ปาดมือซ้ายขึ้นให้อยู่ระดับเดียวกับสายตา เหมือนท่าส่องกระจก มือขวาคว่ำไว้ที่ระดับเอว ค้างไว้ นับ 1 ถึง 8 จากนั้นเก็บเท้าซ้ายเข้ามา แล้วก้าวเท้าขวาออกด้านข้าง ปาดมือขวาขึ้นอยู่ในระดับสายตา และคว่ำมือซ้ายลากมาวางที่ระดับเอว ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 8 ท่าผ่อนคลายลมปราณ แยกเท้าซ้ายออก แขนทั้งสองข้างแยกออก ค่อยๆลดแขนลงข้างล่าง ให้อยู่ในระดับหัวเข่า หงายฝ่ามือขึ้น ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นถึงหน้าอก กลับฝ่ามือและยกขึ้นให้อยู่ในระดับจมูก พร้อมหายใจเข้า แขนทั้งสองข้างลดลง พร้อมหายใจออก ทำซ้ำ 5 ครั้ง